เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับเกมเดิม วันดิติส เฮ้ย vindictus ไอ้ยา เละ นะครับก็ มีอะไรมาก เป็นเกม เรื่อยเปื่อยเปื่อย เนาะ เอ้ย นี่เราก็มาเก็บเวลกันนะครับ เวลเก็บใจอ่ะใช่ปะ ฝั่งนั้นเดี๋ยวต้องเปิดเสียงเกมนะครับเพื่อที่จะ ได้รับ รสชาติ ระวัง เกมนี้มันดังเวลาเปิดเพลง ก็หึมแบบ home theater แบบบุ้ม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  เพราะฉะนั้น ก็จะพยายามที่จะ เป็นอะไรที่มันไม่ค่อยเยอะ จับ คนเดียวเองนะ เข้ามาเร็ว เร็ว ตอนแรกผมจะเมนไอ้นี่วะ ดีเลียนะแต่ว่าแบบ ไม่ไหว ไม่ค่อยมีเวลาซ้อม
바람 앞에 살랑이는 찰나의 생 명.
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดู
듣고 계셨나요?
pattern ของบอสเท่าไหร่อ่ะเลยแบบ
미리 넌
ไม่อยากเล่นดีเลียนะเพราะว่าดีเลียเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ
시의 체험이 정 말 부러워.
hard ระดับหนึ่งเลยนะถ้าความยากเต็ม5ดาวนี่ให้5ดาวจริงๆเพราะว่า อะไรนะหรอเพราะว่ามันพอราตีมันโดนลด damage ด้วย ว่าตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยก็อยากเล่นแต่ละวันเนี่ยมันก็ จะสลับสนปนเปไปนะคือแบบ บางทีก็อยากเล่นตัวนี้บางทีก็อยากเล่นตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันยิงยาวเอ้ย 3 2 1แค่ดันกระจอกกระจอกอย่างนี้ไม่ต้องรอคนเว้ย ตา ดับตึบตึบดับตึบดับตึบตึบดับตึบดับตึบตึบดับตึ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 บ ไอ้ ไอ้ เฮ้ย ปับปับปับ ปุ๊บ ลืมไปเลยตัวนี้มันมีเคาน์เตอร์ด้วย ตัวพวกนี้เล่นง่าย อีหัดนกเลยเหินหาโอ้ย หัดเดียวครับเจ้า สบายสบายปุ๊บว้า อุ้ย ถูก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 ไม่ได้ทำหาอะไรเลย แกจะเอาเสียงยืดเหรอ เฮ้ย ป้ง ฮุบวูบ อยู่เฉยได้ไหมได้ให้เขาเตะดราม่าดราม่า มาม่าแหละ ปับ ปับเขาให้ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปากเขาให้ มาหมดมาหมดมาหมดอุ้ยอุ้ย อีส อุ้ย อ๋อ ฮึบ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 เจ้าเจ้าทึมทึมเจ้าทึมทึม ชัวเขาให้ ไม่ได้ทำอะไรเลย ปัง เฮ้ย อุ้ย หัวจ้า เรือเหินหาวอ่ะ โบมเขาให้ ทำอะไรได้ ปับปับปับ ปับปับปับ โป๊ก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  ฮึบ ฮึ ปับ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 ปู ปู บัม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  บัม อยู่นี่ โอ้ ปับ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  ตีไม่ขึ้นเลยอ่ะ หรือมันลงกันเลยเถอะหนาวยะ ปับโอ้ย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  ไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอกิ้งก่าไอกิ้งก่าเมซอน กาเมซอนโห มาดูนี่ ปุ๊บ ปุ๊บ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  งั้นเดี๋ยวไม่ได้ตี ปุ้งตีไปก่อนแม่ง ปักปักปักโอ้โหอะไรสีแดงๆไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น โอ้โห ปุ๊บเข้าไปงัดหน้าโว้ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ปุ๊บบอก เอ้ย ผิดหรือเปล่าวะเล่นตัวนี้ หน้าเข้ามือเฉยๆอะ ปากให้ ปับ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 โป้ง ปุ๊บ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 โป้ง ปุ๊บโป้งตับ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 ปั๊บปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย ปุ๊บปุ้ง เอาดิ สติเอสเตอร์สปีด ปุ้งปุ้งหูวม ไม่โดน <laughs> ปงปงเคาน์เตอร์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  หมัดวายุเมฆาหัว เอาดิมาดิสั่ง อ๋อ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบอึ๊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 บ ยะ เฮ้ย มาเป็นกองทัพเลย ทั่วก็พวกกีกี้อ่ะกีกี้กีกี้เฮ้ยตัวนี้ ระยะใกล้จะจัดเลย แล้วมันไม่มีท่าพุ่งเลย เหลือตัวนึง <laughs> ไม่มีใครมองเห็น เอาดิเคาน์เตอร์เว้ย <laughs> มองไม่เห็นเลย เร็วจนมองไม่เห็นเลย ปับปับปับ ปับ หนึ่ง สองสาม อ๋อมีแค่สาม บล็อกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บล็อกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ หนึ่งสองสาม ได้แล้ว ปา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  อง คาสุทาโลกัน เดี๋ยว สีมันเป็นมัด18ทิศป่ะ 54ครับ ทีไม่ขึ้น ปาบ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  ปาบ ปูปูปู ปูปาบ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  ปู โอ้50,000เลยเหรอ ทำไมมันแรงอยู่เนี่ย เพราะมันจะกลาง เออ เหนื่อยใครที่อยู่ในวงจะเหนื่อย คือ โกเลมคำสาป ตีปะ ใช่คนอื่นตีหมดเลย มาแล้ว จะใช้หมัด18ทิศกำราบแก กำราบสี หมัด18ทิศตบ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 หมัด2หมัด3หมัด18เป็นไง ภาพสวยเลยลูก เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำครับ ภาพนี้สุดยอดมากเลย ได้หลายสูง damage 10% โอ้กดผิดกดผิดไม่ไม่ไม่ฉันไม่ไป เดี๋ยว ฉันมาไลฟ์แค่นี้ก่อน15 นาทีอ่ะ ฉันต้องไปธุระต่อนะ ไม่นะ แต่มาก็มาแค่นี้ ผมต้องออกไปรับ คนสำคัญเลยครับ ออกไปรับคนสำคัญ มาต่อ มา ไป กันดีกว่าค่อยมาเล่นใหม่ เมื่อไหร่ก็ได้ เฮ้ย โอ้เราต้องหาชุดให้น้องใส่ที่มันแบบว่า คือไม่แบบฉับฉวยฉับฉวย ชิบหายแล้ว auto channel เอื้อแหลกแหลก เอื้อแหลก แหลกแหลก เอื้อเน็ต AIS 1,900ไม่คิดว่ามันจะกากขนาดนี้ ปั่นเลยป้า ส่ง FC เขาเราไปรับ เรื่องชุดอ่ะ ชุดแบบหนึ่งจะช่วยให้สาวสวยสุดเอ็ก น่าจะ เซ็กซี่ เลเด้ โอ้โหแบบว่าเบิ่มเบิ่มมันคือลือเลย เอาอันนี้เลยไหม เซ็กซี่ เอานี้ดีกว่าแบบว่า จีนหน่อยอ๋อมาเฟียที่ อย่างที่ ซุปมาเฟีย ซุปมาเฟีย อย่างจ้าบเลยอ่ะ โคตรเต้เลย ฟ้องฟ้าวล้างจาน เอาไหม ไม่ไป